ใครที่อยากมีบ้านเป็นของตัวเอง ในราคาน่ารักน่ารัก หรืออยากลงทุนทำบ้านเช่า เป็นเสือนอนกิน ให้ผู้เช่าส่งค่างวดให้ ต้องหลังนี้เลยทาวน์เฮาส์มือสองหลังมุม พื้นที่เหลือเฟือ สี่สิบสี่จุดเก้า ตารางวา พื้นที่ใช้สอย หกสิบเอ็ดจุดห้า ตารางเมตร จอดรถได้ สอง คัน สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ ทำเลดีเดินทางสะดวก เข้าเมืองหัวหินหรือไปชายหาดเพียง สิบเอ็ด กิโล ใกล้ตลาดร้านสะดวกซื้อเพื่อนบ้านเพียบ ไม่เปลี่ยวไม่น่ากลัว ส่วนห้องแรกนี้จะมีเฟอร์นิเจอร์ให้แบบนี้เลย และมีห้องน้ำในตัวด้วย ถัดมาจะมีอีกหนึ่งห้องนอน จะทำเป็นห้องของผู้สูงอายุ หรือห้องนอนของเด็กๆก็เหมาะเลย โซนด้านหลังจะจัดเป็นห้องครัว วางโต๊ะทานอาหารก็เข้าที ห้องน้ำด้านหลังนี้จะเป็นห้องน้ำส่วนกลางค่ะ ด้านหลังบ้านเป็นพื้นที่ซักล้าง มีซิงค์ล้างจาน และต่อเติมหลังคากันสาดให้แล้ว เชื่อมต่อพื้นที่สีเขียวข้างบ้านไปถึงหน้าบ้านเลย ใครอยากเป็นเจ้าของบ้านมือสอง สวยสภาพดี ทำเลทอง ในราคาล้านต้นๆ ห้ามพลาดนะทุกคน